ล่าสุดที่บ้านผู้ใหญ่บ้านของผมมีการจัดงานแถลงข่าวงานกระท้อนตะลุง ลูกบ้านอย่างผมจะไม่ไปได้ยังไงล่ะครับ เด็กนักเรียนที่มาร่วมทำการแสดงเพื่อต้อนรับแขกที่มาร่วมงานในวันนี้น่ารักกันมากๆเลยล่ะครับ บรรยากาศมันดูอบอุ่นมากๆจริง ๆ เห็นแล้วก็อดยิ้มตามเลยไม่ได้ ลูกบ้านอย่างผมรู้สึกภูมิใจที่กระท้อนบ้านเรามีคนรู้จักเป็นผลไม้ที่คนในตำบลปลูกด้วยใจ และวันนี้มันกำลังทำให้บ้านเราเป็นที่รู้จักมากขึ้น เห็นกระท้อนเยอะแบบนี้ผมก็อดเปรี้ยวปาก อดคิดถึงเมนูโปรดในตอนเด็กไม่ได้ อยากกินเองก็ปีนเองสิครับนักเลงพอ กระท้อนที่ผมจะกินวันนี้ไม่ได้มาจากสวนผมหรอกนะครับ แต่มาจากต้นกระท้อนของป้าจุกข้างบ้าน แต่ผมขอป้าแกแล้วนะ เริ่มน้ำตาลพริกซีอิ๊วขาวน้ำส้มสายชู แค่ของง่ายๆที่ทุกบ้านมีติดครัว เรื่องมันมีอยู่ว่าในตอนเด็กผมน่ะอยากกินขนมมากๆ แต่ไม่มีเงิน ก็ต้องหาอะไรกินในสวนในครัวนี่แหละ เมนูนี่แหละที่ทำให้รู้ว่าความสุขมันไม่จำเป็นต้องแพงนะ รสชาติมันเหมือนความทรงจำเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆแต่มันมีความสุขมากๆเลยล่ะครับ นี่แหละกระท้อนบ้านเราทั้งอร่อย ทั้งมีเรื่องราว บางทีความสุขก็มาในรูปแบบของกระท้อนลูกนึงกับน้ำจิ้มง่ายๆที่บ้าน อย่าลืมมาอุดหนุนกระท้อนตะลุงนะครับทุกคน